สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้เดินทางมาที่วัดสนามชัยนะคะตำบลตลาดหลวงอำเภอเมือง จังหวัดอ่างทองนะคะ มาขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่นะคะ งวดประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2563 นะคะ สำหรับไอ้ไข่ที่วัดสนามชัยนะคะ ก็ให้โชคเข้ามาแล้ว2งวดติดๆนะคะ สำหรับงวดที่ 3 แอดก็พลาดไปนะคะ เป็นที่น่าเสียดายมากเลยนะคะ เลขหางประทัด ได้หมายเลข 889 นะคะ เลขออก 893 ผิดหมายเลขเดียวเท่านั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็มีบุญมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ขอเชิญร่วมงานเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน สามัคคีณวัดสนามชัยนะคะ ในวันเสาร์ที่ 24 ตุลาคม 2563 นะคะ แอดขออนุญาตไหว้ขอพรไอ้ไข่ขอโชคขอลาภก่อนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็มาขอโชคขอลาภกับไอ้ไข่ไปพร้อมๆกันนะคะ
ดีทำเถอะครับบุญกุศลทำเถอะครับ นะความดีหรือบุญกุศลเนี่ยแหละครับจะติดตัวเราไป ในภพและชาติหน้า นะนั้นวันนี้นะครับเป็นวันออกพรรษาที่ดี นะก็ มาร่วมบุญกันเราทำบุญกันตั้งแต่เช้าแล้วนะจ๊ะ เราก็มาทำบุญกันที่วัดสนามชัยแต่แล้วเราก็มาขอพรไอ้ไข่กันนะมาร่วมบุญ นะครับปัจจุปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องนะเราก็ จะบูรณะ ก็ต้องอาศัยปัจจุปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องนี่แหละครับนะคนละเล็กคนละน้อยนะมูลค่าไม่ต้องพูดถึงนะครับนะเราไม่เน้นมูลค่า
หมายเลขตัวแรกได้แก่หมายเลข
นะครับนะ
8 นะคะ
เราจะบูรณะวัดให้ดีขึ้นปฏิสังขรณ์วัดให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะ วัตถุมงคลนะครับนะเราได้พระอาจารย์ได้พุทธาภิเษกทุกๆคืน นะครับนะเราไม่ได้นั่นเลยนะครับนะ
หมายเลขตัวที่ 2คือหมายเลข 3 นะคะ
ทุกอย่างนะครับเงินที่จำหน่ายวัตถุมงคลเราเข้าวัดหมด
ตัวหนึ่ง
นะฮะเรา ไม่หักหน้าที่จ่ายนะ เราถวายวัดกันหมด นะเราจะทำวัดให้วัดสนามชัยดีขึ้น เรื่อยๆนะครับวัตถุมงคลนี้นะพระอาจารย์สมหวังนะครับ
อ้าว หมายเลขตัวที่3 คือหมายเลข1 นะคะ
ท่านได้พุทธาภิเษกทุกๆคืน นะครับ ไม่ได้คืนหนึ่งไม่ได้ครั้งเดียวนะหลายครั้งนะประมาณ3 ครั้ง จะเป็นช่วงๆนะ ผมถามว่าอาจารย์ทำไมต้องพุทธาภิเษกถึง3 ครั้งต่อ1คืน อาจารย์บอกว่าไอ้ไข่ให้พุทธาภิเษกให้ปลุกเสก ถึงเวลาปุ๊บไอ้ไข่จะกระซิบข้างหูพระอาจารย์ อาจารย์ถึงเวลาแล้ว อาจารย์ก็ต้องพุทธาภิเษก พุทธาภิเษกเสร็จก็นะครับใช้เวลาพอประมาณ ถึงเวลาก็อีกนะนี่แหละครับ ถึงของวัตถุมงคลของไอ้ไข่แห่งวัดสนามชัยนี้ถึงจะมีความเข้มขลัง และมีพุทธานุภาพที่สูง พ่อแม่พี่น้องที่เช่าบูชาไปนะจะได้มีแต่ความสำเร็จนะสำลิดผลและที่พ่อแม่พี่น้องที่เดินทางมาขอพรกับองค์ไอ้ไข่ นะขอให้โชคดีให้รวยๆทุกท่านเลยนะครับ ขายกันเลย
เดี๋ยวมาชมเลขหางประทัดงวดวันที่
นะ เนี่ยมันเหลือน้อยกันไปแล้วละครับนะ
16 ตุลาคม 2563 กันเลยนะคะ
เป็น2ตัวบน นะ89ต้อง นะ ก็ถูกกันพอควรได้โต๊ะแล้วครับนะ ได้มากันเรื่อยๆครับพ่อแม่พี่น้อง
แอดก็จะเอาธูปไปจุดนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวก็มารอชมตัวเลขไปพร้อมกันนะคะ ตอนนี้นะคะแอดก็ได้นำธูปมาจุดแล้วนะคะแต่แอดนำออกมาจุดข้างนอกนะคะเพราะว่าข้างในไม่สามารถตั้งธูปได้นะคะ คนเยอะมากค่ะ ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดอยากเดินทางมากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่ที่วัดสนามชัยด้วยตนเองก็ เดินทางมาได้นะคะที่วัดสนามชัยนะคะตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะถ้ามาไม่ถูกอย่างไรก็ลองจับ GPS มาได้นะคะ
ทานะปารมีสัมปันโน ทานะอุปปารมีสัมปันโน ทานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา ศีลปารมีสัมปันโน ศีลอุปปารมีสัมปันโน ศีลปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา เนคขมะปารมีสัมปันโน เนคขมะอุปปารมีสัมปันโน เนคขมะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ปัญญาปารมีสัมปันโน ปัญญาอุปปารมีสัมปันโน ปัญญา
หมายเลขตัวแรกก็ได้มาแล้วนะคะ คือหมายเลข5นะคะ
เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา วิริยะปารมีสัมปันโน วิริยะอุปปารมีสัมปันโน วิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา ขันติปารมีสัมปันโน ขันติอุปปารมีสัมปันโน ขันติปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภ ควา สัจจะปารมีสัมปันโน สัจจะอุปปารมีสัมปันโน สัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา อธิฐานะปารมีสัมปันโน อธิฐานะอุปปารมีสัมปันโน อธิฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา เมตตาปารมีสัม
หมายเลขตัวที่2ก็ออกมาแล้วนะคะ คือหมายเลข6นะคะ
สัมปันโน เมตตาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติปิโส ภะคะวา อุเบกขาปารมีสัมปันโน อุเบกขาอุปปารมีสัมปันโน อุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน อิติ ปิโสภะคะวา ทัสสะปารมีสัมปันโน ทัสสะอุปปารมีสัมปันโน ทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโน อิติปิโสภะคะวา
หมายเลขตัวที่3ก็หมายเลข6นะคะ ต่อมานะคะแอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะขอบคุณมากค่ะ